มาดูข้อ 116 กันค่ะ เขาบอกว่า in 1637 ในคศ 1637 the English colonists and other Indian tribes almost entirely wiped out the Pequot Indian tribe เขาบอกว่า อาณานิคมของอังกฤษ อาณานิคมของอังกฤษและ เผ่าอินเดียนอื่นๆ tribe แปลว่าเผ่านะคะ และเผ่าอินเดียนอื่นๆ almost entirely wiped out เกือบจะทั้งหมด โดยเกือบจะ wipe out คือล้างกวาดล้าง เกือบจะทั้งหมดให้สิ้นเชิง ล้างไคลกวาดล้างเผ่าเปกวด Indian tribe ค่ะ เผ่าอินเดียนเปกอดนะคะ เผ่าอินเดียนเปกอดเขาทำไม ตรงนี้เป็นการขยายเผ่าอินเดียนเปกอดค่ะ ว่าเผ่าอินเดียนเปกอด whom has been living in the southeastern corner of Connecticut เผ่าอินเดียนเปกอดเนี่ย living in the southeastern corner of Connecticut คืออาศัยอยู่ในช่วง ตะวันออกเฉียงใต้ มุมตะวันออกเฉียงใต้ของ Connecticut ค่ะ เขาต้องการบอกว่าใน 1637 อ่ะ อังกฤษ นักล่าอาณานิคมของอังกฤษอ่ะ แล้วก็เผ่าอินเดียนอื่นๆน่ะ เกือบจะกวาดล้างเผ่าเปกวดอินเดียนเนี่ย ได้ทั้งหมดแล้วอย่างสิ้นเชิง โดยมีการบอกว่าเผ่าเปกวดเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในทางตอนออกเฉียงใต้ของคอนเนคติคัสนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เรามาดูกัน อย่างแรกที่พี่สะดุดตา เอ๊ะ ต้องเช็คนะ ก็คือ almost entirely wipe out ค่ะ ตรงนี้ wipe out เป็น verb ใช่ไหมคะ พี่บอกแล้วว่าเวลามีอะไรขยายหลายรอบ ต้องดูว่าตัวขยายมันถูกต้องหรือไม่ entirely แปลว่าโดยสิ้นเชิง เป็น adverb ค่ะ entirely ขยาย verb ได้ไม่ผิด almost ก็เป็น adverb ขยาย adverb ด้วยกันได้ไม่ผิด เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีที่ผิดค่ะ ที่ผิดอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ค่ะ whom has been ค่ะจำได้ไหมเอ่ยความต่างของ who และ whom อย่างต่างกันอย่างไร whom ต้องเป็นกรรม แต่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่า เราต้องการ who ในที่นี้แทนเปกวดอินเดียน เปกวดอินเดียนทำไม เปกวดอินเดียน has been living in the southeastern corner of Connecticut คือเปกวดอินเดียนเนี่ยอาศัยอยู่ใน ตะวันออกเฉียงใต้ของ Connecticut เปกวดเขาอยู่อาศัยเองค่ะ เขาเป็นประธานค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเป็น who ค่ะ ไม่ใช่ whom เพราะ whom แทนกรรมค่ะ แทน object แทนกรรม แต่ who แทนประธาน แล้วการอยู่อาศัยเนี่ย เปกวดอะเป็นประธานในการอยู่อาศัยเพราะเปกวดทำเอง ดังนั้นเราใช้ whom ไม่ได้ค่ะ ต้องใช้ who ค่ะ ส่วน had been living ก็คืออยู่อาศัยในอดีต อันนี้ถูกแล้วค่ะ corner of Connecticut ไม่มีอะไรผิดค่ะ ตรงนี้เขาหลอกตรงการใช้ who whom ว่าน้องรู้ไหมว่า who ใช้แทนเมื่อเป็นประธาน ส่วน whom ใช้เมื่อเป็นกรรม แล้วอันนี้เปกวดอยู่อาศัยเองมันเป็นประธานไม่ใช่กรรม เราใช้เป็น who ได้เลยค่ะ